Suhˍ mvuh suhˍ hk'oˆ hti suhˍ นายพล จ่าอิ-JaEE มา Laˇ huˍ. มื้อนี้พาทุกคนมาเลาะตายเนาะ เลาะตายอัน ตานป่าเนาะทุกคน จะเป็นจั่งใดติดตามไปยาวๆ เด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้มาฮอดอัน มาดแม่นหยัง นายพลก็บ่ฮู้เนาะ ภาษาลาหู่ว่าอัน แม่นหยังก็อัน แมกกะลาแจเนาะ ภาษาลาหู่ว่าแมกกะลาแจ นี่กบมันเนาะ เห็นบ่ทุกคน นี่ กบมันเนาะ เอาแจเลย A ve na teˇ hpaˍ le, shiˆ ceh ve le, shiˆ ceh heh piˇ hk'aw, ca kaˉ paw tuˬ ve le, ca kaˉ paw caˇ tuˬ ve le, maˇ maˇ mawˬ la te leh le, maˇ maˇ la mawˬ la, te ca kaˉ paw la tuˬ ve le. Chi ve iˉ shiˍ le, iˉ shiˍ chi ve le. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hkeh vaˇ ve htoꞈ ma teˇ ceuˬ naˍ maꞈ shiˍ mehˍ le, chi peuˬ mehˍ le, hk'a geh ca g'awˆ nyi le, a ve na teˇ hpaˍ le, nehˬ mvuhˇ hk'a dehꞈ maꞈ pawˇ daꞈ le. ตอนนี้ก็ใกล้จิแจนแล้วเนาะทุกคน Nyi ma na ni นายพล สัตว์ แม่นหยัง นายพลก็บ่ทันฮู้เทื่อเนาะ ไปเซาะเก็บนำกันเนาะ จะเก็บเห็นหรือบ่เนาะ นายพลยิน 2 บาท สองโตเนาะ ตกไปแล้ว นายพลก็ยังบ่ทันไปเซาะเทื่อเนาะ เห็นกินหมานอันนี้เนาะ บ่นั้นนายพล หมานอันนั้นถ่ายทุกคนให้เห็นเนาะทุกคนเนาะ จะเป็นจั่งใดติดตามเด้อทุกคน กบมันเนาะนี่เนาะ กบมันเนาะ Awˬ ceh mehˍ le, awˬ ceh mehˍ le. A ve na teˇ hpaˍ le, awˬ ceh le, shiˆ ceh le, iˉ shiˍ ceh ve le, htoꞈ ma maˇ heh piˇ hk'aw ve, saˆ a ve maˇ maˇ heh piˇ hk'aw ve le. Htoꞈ ma maˇ hpaˆ jehˇ ngaˆ jehˇ ve, htoꞈ ma maˇ caˇ ve le, iˉ shiˍ ceh k'oˆ le, iˉ shiˍ kaꞈ htaiˍ mawˬ laˇ mehˍ le. มา มาทุกคน ไปเซาะเก็บนำกันเนาะ นายพลเมื่อกี้ก็ขึ้นเนาะ ก็ขึ้นประมาณตอนเช้าเนาะ ยิน 2 บาทเนาะ ตกไปแล้วทุกคน นี่นายพลยิงหมาดอันนี้เนาะ นี่ทุกคนเห็นหมาดอันนี้นะ ว่าแม่นหยังภาษากลางก็นายพลก็บ่ฮู้เนาะ เห็นทุกคน Ca g'awˇ nyi le hk'a geh le a ve na teˇ hpaˍ-oˬ le. ไปเก็บนั่นกันนะทุกคน มา มา โอ้ นี่ทุกคน นี่เห็นแล้ว ตัวใหญ่มากทุกคน นี่ โอ้ ทุกคน ตัวเงิน ตัวเงินเนาะ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว นี่เห็นแล้วตัวนึงเนาะทุกคน ตัวเงิน โอ้ ตัวใหญ่มากเนาะทุกคน ตัวใหญ่เนาะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวแม่เนาะทุกคนเนาะ ตัวแม่เนาะนี่เนาะ ตัวแม่เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวที่หนึ่งเนาะทุกคน ตัวที่หนึ่ง ตัวแม่เนาะ นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่นะ ไปเก็บตัวที่สองก่อนเนาะทุกคนเนาะ จะเก็บเห็นหรือบ่เนาะทุกคน นายพลก็บ่ฮู้เด้อทุกคน ตายหรือบ่ตายเนาะ ตกไปแล้วเนาะทุกคน ซอกเก็บเบิ่ง โอ้ เห็นแล้วทุกคนนี่ มอปเล่ ตัวที่สองเลย โอ้ ตัวนี้ก็ตัวแม่ทุกคนนี่ ตัวนี้ก็ตัวแม่เนาะ โอ้ ตัวแม่ ตัวแม่ ตัวนี้คือกันนะ นี่กันนะ เอ้ย ทุกคนนี่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่หน่อยนึงได้ทุกคน นี่ นี่ ตัวนี้ใหญ่หน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะ นี่ ว่าปีเชเลชิเตเล โอ้ อูลอ อูลอ ว่าปีอูละ โอ้ ได้สองตัวแล้วทุกคน เห็นทั้งสองตัวแล้ว ทุกคน นี่เนาะ ได้สองตัวแล้ว ตัวทำอิดนั่นน่ะบ่ใหญ่เนาะ ตัวที่สองนั่นใหญ่ๆ หน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะ นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่ โอ้ มันเบิ่งไกลเนาะทุกคนนี่ สีมันคือกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ โอ้ คาไฟเลย ทีเนี้ยเลยเอามาแกะที่เลย ทั้งสองมี ทั้งสองแม่นตัวแม่หมดเนาะ นี่ แก่บ่แก่ยังนายพลก็บ่ฮู้เนาะ ตัวอ่อนหรือว่าตัวแก่นายพลก็บ่ฮู้เนาะ แก่ นี่ ผลงานก็ขึ้นเนาะ ก็ขึ้นประมาณตอน ประมาณเช้าเนาะ ประมาณ 4 โมง 5 โมงก็ขึ้นเนาะ มคาบัวบิเล่ มปอพอเล่ มปอพอแม่ปอพอบัวบิเล่ แม่ปอพอเล่ ผลงานในพอบิเล่ เนี่ยกาปุเล่ ลอเบาะไว้เล่ ปอเล่ ฝะแยะลอเบาะสะเล่ ทุกคนถ่านี่ อันนี้นี่ ท่านี้ก็เนาะทุกคน อันไก่จี้เจนแล้ว ถ่านี่อันโตฮอดหรือว่าโตก็ฮอดเนาะทุกคนเนาะ ฝะแยะลอเบาะสะเล่ ฝะแยะงะแยะลอเบาะสะเล่ อันนั้นแต่เผาลอนั้นเล่ กานะมากานะเล่ ทุกคนถ่าเบิ่งกันเนาะ จะได้หรือบ่เนาะ เก็บใส่โทนก่อนทุกคน มื้อคืนในพลก็อันหนองไส้เนาะ นี่ในทนนั่นนี่ จะได้แม่ยันก็มาทุกคน มื้อนึงกำเนาะ แม่ยันกับแม่ยันเนาะ โอ้โห ตัวเงินใหญ่ที่สุดทุกคนนี่ ตัวเงินเนาะ ตัวเงิน ตัวที่สองก็คือ โอ้ ทุกคนนี่ ตีนมันแดงเนาะ แม่ยันทุกคนฮู้บ่ โอ้ นกขอนทุกคนนี่เนาะ อันนี้เนาะ ใส่ได้เนาะ นี่ก็เนาะ ใส่ได้เนาะ นี่ โอ้ ได้สองโตเนาะ ผลงานเมื่อคืนนี่เนาะทุกคนนี่ โอ้ จะมีหมูมานี่ กะละปอวิ ปอวิเตี้ยแล้ว เตี้ยกาวิเล่ อามาหา พีปอยวิเล่ นี่ผลงานก็ขึ้นโละตายเนาะทุกคน โละแต่ในป่าเนาะนี่ ได้สองโตเนาะทุกคน โอ้ นี่ ตัวเงินประมาณ 4-5 โล เห็นทุกคน นกค้อนกัดอันตัวเงินเนาะ ภาษาลาว ภาษาลาฮู้ว่าอัน ตัวเนินอันนั้น นกมันนั้น เงาะเนาะ อันตัวเงินนั่นน่ะ ปาวีเนาะ ภาษาลาวเฮาเอิ้นเนาะ ทุกคนนี่ ปาวีก็เลยเงาะเลย เนี่ยกาไปนั่นเนี่ย ปาวีเงาะเลย เนี่ย นี่ทุกคน อันตัวเงินนั่นน่ะ 3 กิโลกับ 5 ขีดเนาะ ปลายเนาะ 3 กิโลพาไปเลย ปาวีเลย ปาวี 3 กิโลพาเลย ตัวเงินเนาะ ตัวเงินมัน 3 โลปลายเนาะทุกคน 3 โลปลายเนาะนี่